สองร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าห้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ตีซะว่า สามร้อย ยู เอส ดอลลาร์แล้วกัน ราคาตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ แพงมากเลยนะครับ ก็จริงๆมันบางคนอาจจะบอกว่าเออปากกาหมื่นกว่าบาทนี่โคตรแพงเลย ปากกาบางยี่ห้อบางรุ่นแพงกว่านี้อีกนะ สามหมื่น สองหมื่น ก็มีนะครับ นี่เป็นราคาที่ เป็นทั้งปากกาและเป็นไฟฉายในตัวนะ เป็นเลเซอร์ pointer ด้วยนะครับ นี่คือปากกาไฟฉายหรือไฟฉายปากกาจาก Olight รุ่นนี้มีชื่อว่า Open Pro Zirconium Damascus นะครับ Limited Edition ตัวนี้ไม่ใช่ปากกาของผมนะครับ ราคาแจ้งไปแล้วนะ สองร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าห้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับ คูณ สามสิบ กว่าบาท ก็หมื่นกว่าบาทนะครับ เล่มนี้หมื่นกว่าบาทนะ ซื้อที่ไหน olight olight store co th นะครับ หรือว่า Olight ประเทศไทยนะ Olight Thailand นะครับ หมดหรือมีไปดูกันเอาเองนะครับ อันนี้ผมยืมมาไม่ใช่ของผม Limited Edition ตัวนี้เป็นตัวที่พิเศษมากๆเลยนะครับ เพราะว่านอกจากจะเป็น Limited Edition ที่เป็นสี Damascus สวยๆ แล้วเนี่ย วัสดุของเขายังเป็น Zirconium ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาขยายความให้ฟังว่า Zirconium คืออะไรนะครับ แล้วก็เพื่อนๆอาจจะไม่เคยได้ยินอะไรว่า Zirconium นะครับ ผมเองเนี่ยก็คลุกคลีอยู่กับอะไรแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ทำให้มีโอกาสเรียนรู้ว่ามันคืออะไรนะครับ ลองเปิดเจ้าตัวห่อของ ไฟฉายตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ปกติแล้วเนี่ยผมเองไม่ค่อยซื้อปากกาอะไรที่แพงขนาดนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าไม่มีเงินซื้อนะครับ บอกเลยว่า ปากกาไฟฉายหรือไฟฉายปากกาที่มีมีอยู่เนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าแพงขนาดนี้นะครับ นี่นะครับ เปิดกล่องมาข้างในจะเห็นถึงความสุดยอดของมันไหมครับ สวยจริงๆนะครับ ดูดิ ดูความสวยของมันก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้มีพูดอะไรเยอะแยะมากมาย หมื่นกว่าบาทนะครับ หมื่นกว่าบาท เดี๋ยวเราลองหยิบเจ้าปากกากับอุปกรณ์ในกล่องมา มีอะไรมาบ้างนะครับ ในนี้จะมีตัวถาดกันกระแทกเป็นโฟมอย่างดีเลยนะ บุมา แล้วก็อันนี้จะเป็น card นะครับ บอกว่า เมื่อ Zirconium alloy นะครับสัมผัสกับความร้อน มันจะเกิดสเปกตรัมแสงนะครับ ขึ้นบนพื้นผิวอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ นี่คือ ที่ที่วิทยาศาสตร์กับศิลปะมาเจอกันนะครับ ก็คือแบบเหมือนเขาใช้ heat treatment สักอย่าง ส่วนการใช้งานไฟฉายหรือว่าปากกาเขาก็จะอธิบายเป็นรูปภาพพร้อมกับคำแนะนำนะครับ สั้นๆไว้ตรงนี้ทำให้คนที่แบบไม่อยากจะอ่านคู่มือทั้งหมดนะครับ เข้าใจได้ง่าย เพราะว่าเห็นภาพพร้อมกับอ่านไม่กี่บรรทัดนี่น่าจะเข้าใจแล้วสำหรับคนที่อ่านนะครับ แต่ถ้าคนที่ไม่อ่านก็ช่วยไม่ได้ ในนี้จะมีอุปกรณ์อื่นมาให้ด้วย อย่างเช่นคู่มือ นอกจากนี้จะมีไส้ปากกาสำรองหนึ่งอัน แล้วก็สาย ยู เอส บี Type C นะครับ ยู เอส บี Type C ยู เอส บี C นะครับ ให้มาหนึ่งเส้นเพื่อชาร์จเจ้าแบตเตอรี่กลับเข้าไปในตัวไฟฉายตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวอุปกรณ์ตัวนี้กันเลยนะครับ ว่าน่าสนใจยังไง ผมขออนุญาตนะครับ หยิบมีด อ่า ไม่ใช่มีดสิ รีวิวมีดจนชินแล้ว ขออนุญาตหยิบเจ้าไฟฉายตัวนี้ หรือปากกาตัวนี้ขึ้นมาให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่คืออ่า Open Pro นะครับ Zirconium Damascus ก็คือเป็น Zirconium เป็นโลหะ มีค่าที่พรีเมียมด้วยนะครับ มีความโดดเด่นในเรื่องของการต้านทานความร้อนสูงมากนะครับ สูงถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า องศาเซลเซียส หรือว่า สามพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ฟาเรนไฮต์เลยนะครับ ทนแบบทนความร้อนจัดๆเลยนะครับ จัดกว่านี้ก็มีครับแพลตินัมอ่ะเป็นเป็นหมื่นหรือว่า เจ็ดพัน กว่าองศาเซลเซียส หรือว่าเป็นหมื่นองศาเซลเซียสเลยแหละแต่พวกนั้นคือ แพลตินัมมันเอามาทำอะไรแบบนี้ก็คงจะเป็นแสนนะครับ เล่มหนึ่งปากกาเนี่ยอันนี้คือแบบหล่อด้วยแล้วแพงในระยะที่ยังรับได้นะหมื่นกว่าบาทเนี่ยคือผู้ใหญ่บางคนใช้ปากกาแพงกว่าผมกว่าที่ผมรีวิวอีกนะครับแพงกว่าอันนี้แต่อันนี้คือมันไม่ใช่แค่ปากกาสิมันเป็นไฟฉายด้วยนะครับ แล้วมันก็เป็น Damascus steel ด้วยนะครับ เป็นแบบ คือไม่ใช่การไม่ได้ใช้การทุบตีขึ้นมาให้เป็นดามัสคัสแต่ว่าลายเป็นลายดามัสคัสนะครับคือสวยดีนะครับ ดูสิ นอกจากเซอร์โคเนียมจะมีคุณสมบัติที่ต้านทานความร้อนได้สูงนะครับ ถึง หนึ่งพันแปดร้อย กว่าองศาเลยเนี่ย เขาจะมีความพิเศษอีกก็คือเจ้าตัวของเขาเองเนี่ยจะมีการต้านทานการเสียดสีนะครับ สูงมากนะครับ การกัดกร่อนประมาณหนึ่งนะครับ แต่การเสียดสีเนี่ย สูงเลยนะครับ ก็คือ เซอร์โคเนียมจะถูกนำไปใช้ในอุตสาหกรรมผลิตการเคลือบใบมีดบางอย่างนะครับ เช่นมีดใช้ในการผ่าตัดหรือว่า มีดที่ใช้งานในอุตสาหกรรมใช้ตัดเหล็กอย่างอื่นอีกทีนะครับ แล้วก็ ใช้ในอุตสาหกรรมขัดด้วยนะ เครื่องขัดหรือว่าพวกกระดาษทรายคาร์บอนที่มันเป็น ทังสเตนคาร์ไบด์อะไรที่เขาใช้ทำขัดงานขัดเหล็กอะไรพวกนี้ก็มี particle ของหรือว่าอนุภาคของเซอร์โคเนียมนะครับผสมอยู่ด้วย โดยลักษณะของเซอร์โคเนียมเองเขาจะเป็นโลหะที่มีลักษณะเป็นสีอมเทาๆนะครับ เป็นสีดำอมเทา มีสีขาวบนนิดนึงอะไรแบบนี้มันก็จะดูแบบว่าหมองหมองมนมนหน่อยนะครับแล้วปากกาตัวนี้เองหรือว่าไฟฉายตัวนี้เองก็มีทั้งฟังก์ชันปากกาและไฟฉาย ลักษณะของเขาจะเป็นหัวทรง bullet นะครับแล้วจะมีลาย ที่ผิวนะครับ อยู่ทั้งหมดเลยเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับนี่นะครับ เป็นรอยมืออยู่ แต่สัมผัสไปเนี่ยคือมันไม่ได้ขรุขระนะมันเรียบนะครับ จะมีการเซาะร่องกันลื่นนะครับ ไว้ตลอดจนไปถึงบริเวณด้านท้ายเลย แบบนี้นะครับ โอเคนะ ส่วนปากกานะครับ จะฟังก์ชันเขาอยู่บริเวณกลางด้าม ใช้การดันลักษณะนี้นะครับ ปลายปากกาจะโผล่ขึ้นมาแล้วดัน มาด้านนี้มันจะล็อกทำให้เราสามารถที่จะจับเขียนได้ เราเลิกใช้นะครับ ก็แค่ดันตัวล็อกนี้ มันก็จะมีสปริงโหลดนะครับ ดันตัวหลอดไส้ปากกากลับเข้าไปข้างใน ก็ป้องกันไม่ต้องใช้ถอดฝานะครับ ไม่ต้องกดตูดเพื่อให้มันออกมาคลิก มันดูไม่เท่ นี่เป็นแบบ bolt action คือดันแล้วก็ล็อกแบบนี้ ซึ่งปากกาเซ็นเอกสารส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้มีฟังก์ชันแบบนี้นะครับ มีแบบแนว อี ดี ซี Gear จัดๆ หรือว่า Tactical บางรุ่นจะใช้ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็คอล่าเป็นสีดำเหมือนกับตัวปุ่มสวิตช์คลิปก็เป็นคลิปสีดำนะครับ อันนี้น่าจะเป็น stainless steel clip นะ มีไฟอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงบริเวณคลิป ส่วนตรงท้ายก็จะมีชื่อรุ่น Open Pro นะครับ แล้วก็ Olight ตัวนี้เป็นตัวที่ หนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ เลขสวยด้วยนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ไม่รู้ผลิตมากี่ตัวนะครับ ไม่รู้ไม่ทราบ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่ หนึ่งเก้าหนึ่ง เลขสวย ท้ายมีเลเซอร์ aperture อันนี้เป็นเลเซอร์ไดโอดที่ส่องแสงเลเซอร์สีเขียวออกมานะครับ ส่วน Operation การใช้งานเปลี่ยนไส้ปากกาหมุนหัวออกมานะครับ แบบนี้ เราจะเจอกับ Spring Load แล้วก็จะมีไส้ปากกาเป็นหมึกสีดำ Ball Point Refill นะครับ เป็นหัวบอลวันนี้ Made in China ขนาดกี่มม ไม่แน่ใจแต่เดาว่าน่าจะ ห้า มม นะครับ ศูนย์จุดห้า มม แก้ไข แล้วก็ปิดนะครับ เกลียวมี O-ring ป้องกันการคลายของหัวมานะครับ ไม่ได้ป้องกันน้ำนะครับ อันนี้คือหัวปากกาบางทีเขียนเขียนไปมันจะหลวมโยกโยกมันก็จะคล้ายๆกับว่ามันสไลด์ออกมานะครับ หลุดออกมาก็ป้องกัน เพราะว่า O-ring มันก็ทำให้มัน stiff หรือมันแน่นขึ้นนะครับ ส่วนด้านท้ายเราสามารถที่จะชาร์จนะครับ เจ้าตัวไฟฉายตัวนี้ด้วยการคลาย ส่วนท้ายกับส่วน body ออกจากกัน เราจะเห็นว่ามี ยู เอส บี port นะครับอยู่ แล้วอันนี้จะมีสวิตช์นะครับ ซึ่งเป็นสวิตช์ที่ใช้งานก็คือเป็นสวิตช์ที่ออกแบบมาให้ตอบสนองกันกับเจ้าตัวอันนี้ด้านหลังนะครับ มันจะเป็นสวิตช์แบบสองทางด้านนี้ปากกาด้านนี้ไฟฉาย เดี๋ยวโชว์ให้ดูว่ามันคืออะไรนะครับ นี่นะครับจะมี ยู เอส บี Type C port อยู่ตรงนี้กับสวิตช์ที่ใช้เปิดปิดไฟฉายด้านข้างนี้นะครับ คลิกเปิดคลิกปิดแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะใส่เข้าไปในปากกา มี O-ring ด้วยนะครับ ป้องกันฝุ่นละออง ไม่เชิงกันน้ำนะ แต่เป็นกันฝุ่นมากกว่านะครับ ก็ไม่แน่นเท่าไหร่นะครับ ก็หลวมๆหน่อยตรงนี้ เวลาใช้งานปากกาก็ดันมาด้านหน้า แต่เวลาใช้งานไฟฉายก็ดันขึ้นข้างบนนะครับ แบบนี้ หนึ่งคลิก ดันอีกครั้งนึงก็ปิด สามารถจะเปลี่ยนความสว่างได้นะครับด้วยนะครับ ก็คือหลังจากที่เราเปิดไฟแล้วด้วยการคลิกขึ้นข้างบนนะครับ ดันขึ้นข้างบนแบบนี้ ไฟติดขึ้นมาที่ระดับ low นะครับ ระดับ low ของเจ้าตัวนี้นะครับ ตามข้อมูลที่ทราบนะครับ อยู่ที่ศูนย์ ประมาณ ห้า ลูเมนส์ ไม่ใช่ ศูนย์จุดห้า นะ อยู่ที่ แปด ชั่วโมงนะครับ แสงเบาๆ กระจายกระจาย ดันค้างไว้เป็นการเพิ่มความสว่างมาที่ low ยี่สิบ ลูเมนส์ อยู่ที่ สอง ชั่วโมง ขึ้นไปอีกอยู่ที่ หกสิบ ลูเมนส์ นะครับ ที่ สี่สิบ นาที แล้วก็สุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูเมนส์ ที่ ยี่สิบสาม นาทีนะครับ น้ำหนักของไฟฉายปากกาเจ้าตัวนี้นะครับ อยู่ที่อ๋อ สี่สิบแปดจุดสอง กรัม หรือว่า หนึ่งจุดเจ็ด ออนซ์นะครับ คลิกเปิด คลิกปิดไฟฉายนะครับ เปิดแล้วต้องการจะปรับความสว่างก็กดค้างไว้ ได้แล้วปล่อยนะครับ คลิกปิดอีกทีหนึ่ง เปิดมาไม่มีเมมนะครับ มันจะไปที่ Moon ห้า ลูเมนเสมอ ป้องกันการลั่นนะครับ โดยไม่ตั้งใจรับเปลืองแบต นี่คือฟังก์ชันฟีเจอร์ปากกากับไฟฉายที่อยู่บริเวณคลิปนะครับ ส่วนความยาวของปากกาตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสามมิลลิเมตรนะครับ หรือว่าประมาณ สิบห้า เซน ความยาวก็ หก นิ้วนิดๆนะครับ เลเซอร์ที่ใช้ด้านบนจะเป็นเลเซอร์คลาสหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเลเซอร์ใช้งานยังไงนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ อุ้ย โทษที เผลอไปกดโดนนะครับ เลเซอร์จะเป็นการสั่งงานด้วยการกดนะครับ เจ้าปุ่มนี้นะครับ ดันขึ้นค้างไว้นะครับ สักครู่หนึ่งจะเป็นเลเซอร์ aperture สีเขียวนะครับ ปล่อยแสงเลเซอร์ออกมา ใช้เป็นปากกา Presentation ใช้ชี้บนกระดานอะไรแบบนี้ ปล่อยมือนะครับ ไฟฉาย อ่า ไม่ใช่ไฟฉายปากกานี้ก็จะเปิดเลเซอร์ค้างไว้ แต่คลิกอีกครั้งนึงก็จะเป็นการปิดนะครับ ฟีเจอร์ของไฟฉายคลิกหนึ่งครั้งเปิดปิด เปิดแล้วต้องการจะปรับแสงกดค้าง แล้วมันจะวนไปเรื่อยๆ เอาอะไรก็ปล่อยนะครับ ปิดไปเปิดมาใหม่จะไม่จำเมมนะครับ มันจะเริ่มต้นที่เบา ส่วนเลเซอร์นะครับ กดค้างตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มเลยค้างไว้ จะติดขึ้นมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วติดแค่เลเซอร์เท่านั้น ปล่อยมือก็จะเป็นการเปิดค้างไว้นะครับ คลิกอีกครั้งก็เป็นการปิด นี่เป็นฟีเจอร์หลักๆของเขานะครับ ใน Open Pro Version Zirconium Damascus นะครับ ตัวนี้ก็สวยนะครับ สวยมากเลย ตัวนี้จะเป็น Open ทู นะครับ Zirconium เฉยๆ ก็จะไม่เป็น Damascus จะอ้วนกว่านะครับ แต่นี้เป็น Open ทู นะ อันนี้ Open Pro ตัวมันจะผอมเพรียวกว่า มีเลเซอร์เพิ่มมานะครับ แล้วก็ตัวยาวกว่าหน่อยนึงนะครับ นิดเดียวนิดเดียวนะครับ ประมาณนี้ ไฟฉายปากกาปากกาไฟฉายสวยๆจาก Olight นะครับ ทั้งคู่ ตัวนี้ หกพัน กว่าบาท ตัวนี้หมื่นกว่าบาทนะครับ บอกไปแล้วนะ ซื้อที่ไหนคือเข้าไปในลิงก์ใน description ใน pin comment ตามเข้าไปเลยครับ olight store dot co dot th นะครับ มีหรือหมดเข้าไปหากันเองนะครับ วันนี้สวัสดีนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ติดตามชม ขอบคุณ มิสเตอร์ เค ที่ส่ง สอง ตัวนี้เด็ดๆ มาให้ช่องนี้รีวิวนะครับ แล้วเจอกันใหม่ episode หน้านะครับ HEBI RAIDEN out.